บริษัท CRC Sport จำกัดผู้บริหารร้านกีฬา Supersports ในเครือบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด แถลงผลประกอบการปี 2558 โดยมียอดขายรวม 8,000 ล้านบาท คิดเป็นอัตราการเติบโต 15% และมีผลกำไรที่สูงขึ้นจากปีก่อน 20% ส่วนทิศทางการตลาดประจำปี 2559 ตั้งเป้ายอดขายและรายได้ไว้ที่ 9,012 ล้านบาท หรือเติบโต 12% ด้วยงบการลงทุน 485 ล้านบาท
In any customer is a target customer for us. We don't, we, you know, we are trying to create a family-friendly sports shopping environment for the professional athlete, the people who are trying things for the first time. Doesn't matter what level or standard you are, we can cater with the very best of the brands that we have, whether it's Nike or Adidas or New Balance, for example. But we also cater for beginners, and we have products that will be less expensive for people that want to try something for the first time. So the answer is everybody. But we're looking for people who have energy and are inspired to take up sport.
CRC Sport ยังเน้นและพัฒนาการให้บริการลูกค้าที่เป็นเลิศอย่างต่อเนื่อง ด้วยการคัดสรรสินค้าที่ดีมีคุณภาพ อัปเดตเทรนด์แฟชั่น ให้นำสมัยอยู่เสมอ รวมถึงการจัดกิจกรรมทางการตลาดเพื่อตอบสนองความต้องการ คืนกำไร และความคุ้มค่าให้กับลูกค้าอย่างเต็มที่ เพื่อทำให้ Supersports เป็นผู้นำในตลาดสินค้ากีฬาของประเทศไทยและเวียดนาม ในกลุ่มสินค้ากีฬาหลักต่อไป